อาบน้ำ ครูหนิงครับ ทำไมเราต้องอาบน้ำครับ
การอาบน้ำนี่นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างเหมือนกันเลยค่ะเด็กๆ เพราะอะไรรู้ไหม ร่างกายของเราเนี่ยเวลาเราไปทำกิจกรรมหรือทำกิจวัตรอะไรก็ตามเนี่ยจะมีเหงื่อใครออกมาค่ะ และถ้าหากว่ายิ่งทำเยอะๆนะคะ จะไปเจอฝุ่นเอยหรืออะไรเอยเนี่ยเข้ามาสะสมในร่างกาย ถ้าหากว่าเราไม่ทำความสะอาดนะคะจะทำให้ตัวมีกลิ่นเหม็นค่ะ
เรามาเตรียมอุปกรณ์สำหรับอาบน้ำกันดีกว่านะครับ หนึ่ง ครีมอาบน้ำ สอง ฟองน้ำ สาม ฝักบัว สี่ ผ้าเช็ดตัวครับ พร้อมแล้วเรามาอาบน้ำกันเลยนะครับ หนึ่ง เปิดฝักบัวล้างตัวให้เปียกครับ สอง บีบครีมอาบน้ำใส่ฟองน้ำครับแล้วก็มาถูที่ตัว สาม ถูแขนซ้ายให้ทั่ว เสร็จแล้วเราก็มาถูแขนขวาให้ทั่วครับ สี่ ถูลำตัวให้ทั่วๆเลยนะครับ ห้า ถูขาซ้าย ถูขาขวา ถูให้ทั่วเลยครับ หก เสร็จก็ถูด้านหลังเราให้ทั่วครับ เจ็ด เมื่อเราถูสบู่ทั่วตัวแล้ว เปิดฝักบัวล้างน้ำเอาฟองออกให้สะอาด แล้วก็เช็ดตัวให้แห้งครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ